สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาอวดบักพริกเด้อจ้า เบิ่งพริกแห้ง งามบ่พริกแห้งข้อย พริกแห้งของปีที่แล้วเด้อจ้า ปลูกพริกปีที่แล้ว เก็บหน่วยสุกไว้ แล้วก็ไปตากแดด แล้วก็แห้งแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้กินจั่งซี้ล่ะ ปีที่แล้วได้หลายอยู่เด้ มีแต่หน่วยงามๆ อันนี้มันเป็นพันธุ์บักพริกชี้ฟ้าจินดาจ้ะ พันธุ์นี้เผ็ดอยู่ เผ็ดแบบพอดีแหละ แต่ว่าใส่ตำส้มตำแจ่วก็ได้อยู่ พันธุ์เดียวกันเบิดเลยจ้ะ ข้างในงามเด้ แห้งกรอบดีดี เด็ดขวนทุกอันเลย เด็ดขวนทุกหน่วย นี่ก็แม่น อันนี้บักพริกกะเหรี่ยงจ้ะ พริกกะเหรี่ยงพอตากแห้งแล้วมันจะออก สีบ่ค่อยสดปานใด มันจะออกด่างๆ เบิ่ง พริกกะเหรี่ยง อันนี้บักพริกหยวกบ้านเฮาน่ะ ลองปลูกเบิ่งปีที่แล้ว พริกหยวก แต่ว่ามันบ่ค่อยเผ็ด คือพริกจินดาเนาะ ก็เลยบ่มักปานใดดอก แต่ว่าก็เก็บตากแดดไว้ เพราะว่ามันสุกแล้ว ปีนี้บ่ปลูกดอกพันธุ์นี่ เดี๋ยวสิมาเอาบักพริกลงไปคั่วเด้อจ้ะมื้อนี้ บักพริกป่นเบิดกิน เดี๋ยวสิพาไปคั่วบักพริกเด้อจ้า นี่เทออกจากถุงแล้ว สีแดงงามๆ เด้อจ้ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ สีแดงอ่องต้องเนาะ เดี๋ยวสิเริ่มคั่วละ ตั้งกระทะคั่วพริกเลยจ้ะ บ่ต้องใช้ไฟแฮงเด้อ ไฟพอดีพอดีนี่แหละจ้ะ ที่สำคัญเทเกลือลงโฮย มันจะได้บ่เหม็นเด้อ ข้อยใส่เกลือหลายๆ เด้อ แล้วก็คั่ว ว่าบ่ฉุนมันก็ฉุนคือเก่าแหละเนาะ แต่มันก็ฉุนนิดๆ ต้องรีบคั่วพริกตอนแฟนสิกลับมา เดี๋ยวเพิ่นสิเหม็น <laughs> เดี๋ยวฝรั่งสิเหม็นบักพริก บักพริกคั่วแป๊บเดียว คั่วบ่โดนดอก อันนี้บักพริกคั่วสุกพอดีแล้วเด้อจ้ะนี่เด้อ เบิ่ง ส่ำนี้ก็พอแล้ว หลังจากนั้นเอาทิ้งไว้ พักไว้จักคราว ให้มันเย็นตัวลง เพราะว่าสิไปปั่น เดี๋ยวเครื่องปั่นมันสิฮ้อน แหลกแล้ว แหลกแล้ว นี่จ้ะ ละเอียดดีดี ได้กระปุกหนึ่งพูนๆ พอดีเลย ใส่บ่เบิดซ้ำกระปุกนี่ เดี๋ยวต้องหาของใส่ใหม่ เต็มแล้วกระปุก คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า